นี่อารมณ์ดีนะ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ไปวันนี้รีวิวอะไรนะ
รีวิวรีโว <laughs> รีวิวรีโวเลยครับ
<laughs>
นี่ก็เป็นตัว entry นะ ปี 2022
อ่า
ใช่ไหมครับ ใช่ แล้วก็คันนี้เดิมทีเนี่ย ปี 22 คันนี้นะ ก็คือมันอยู่ที่ประมาณ 440,000 450,000 ใช่ไหม วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นกันเหลือเพียงแค่ 429,000 บาทเท่านั้นครับ
อันนี้รถเองไหม
รถเองเลยเนี่ย แล้วก็คันนี้เลขไมล์แค่40,000 โลดูก่อน
ใช่เหรอ
จอดให้ดูเลย เพื่อความปลอดภัย ของทุกท่าน นี่ รถมีไฟโชว์นะ
ไฟน้ำมัน
ไฟน้ำมันโชว์
ขอน้ำมันจะหมด
<laughs> โอเค แล้วก็ได้เป็นจอเครื่องเล่นแบบทัชสกรีนนะครับ เป็นจอเครื่องเล่น มีระบบอะไรบ้างครับน้องโอม
มีวิทยุบลูทูธ USB แล้วก็ Smart Link แล้วก็ Android Auto Apple CarPlay ครับผม แล้วก็โทรศัพท์ฮะ นี่นะ หน้าโปรไฟล์ละ นี่ครับ อ่ะ แอร์พี่
ระบบแอร์จูนมือครับ ทุกท่าน แอร์จูนมือ นี่ ป
ตลอดเลยครับ
รับแรงลมได้ ปรับความเย็นได้ แล้วก็ ปรับโหมดทิศทางนะครับ แล้วก็นี่ครับหัวเกียร์ยี่ห้ออะไรครับ
นอต
ใช่ไหม
ใช่
นอสนะครับ
แต่ถ้าเกิดทุกท่านไม่ชอบสามารถเปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้แล้วเราเปลี่ยนหัวเกียร์เดิมให้นะครับ
ใช่
แหม ช่วงนี้พูดติดเนอร์ไปหน่อย ก็สำหรับภายในอะไรดูฝ้าเพดานก่อน นะครับ
เพดานมีตำหนินิดหน่อยครับผมตรงที่ขัดรอยเจอหมอก
ใช่ครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวน้องโอมให้ดูในเกมหน่อยครับว่าในเกมมีเอกสารอะไรบ้าง นะครับ มีเล่มอะไรบ้างครับ
มีเล่มสมุดคู่มือ2เล่มนะครับ แล้วก็ซองใส่คู่มืออีก1อัน นะฮะอ๋อมี3เล่มครับพี่ นี่คู่มือการใช้งานนะครับ
โอเค
ไป
<laughs> ไปเดี๋ยวถอยเข้าข้างในให้ดูกัน ให้ดูภายนอกนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูว่ารุ่นเนี้ย22มันมี22 2รุ่นนะครับ22ที่ว่าย้ายแผ่นเพจกับยังไม่ได้ย้ายแผ่นเพจนะ นี่ต้องแจ้งก่อน เดี๋ยวขออนุญาตหา location ที่ดีและจริงใจให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ
ค่อยๆถอย ทัศนวิสัยเป็นไงบ้างครับรีโว
<laughs> ดีนะครับ กระจกมองข้างก็ให้บานใหญ่ ลองดูโอ้ย แหมพูดผิดอีกแล้วลองดูนะครับ อันนี้เป็นกล้องเลนส์วายกล้องเลนส์ถอย มันก็เลยแบบว่า กว้างๆหน่อยนะครับ
นี่ครับผม โอเคปะ
ไปครับ
ลงนะครับ
อ่ะก็ก่อนที่จะดูรอบคันให้ดูเครื่องก่อนเลย
ได้
ว่าคันนี้รถมันมีการปรับแต่งอะไรมาหรือเปล่าแผ่นเพจย้ายมายังครับ
ยังครับผม
รุ่นนี้เป็น22ต้นปีครับทุกท่านแผ่นเพจยังไม่ย้ายมานะ โอเค
ความกว้างก็ประมาณนี้นะพี่
ใช่ครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์คันนี้ยังไม่ได้ลงน้ำยาอะไรให้นะอันนี้ก็ต้องแจ้งก่อนนะครับแล้วก็เป็นขนาดเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีดีเซลเดิมๆเลยนะไม่ได้มีการปรับแต่งใดๆมาทั้งสิ้นน็อตฝากระโปรงน็อตแก้มคันหน้าทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมครบครับระบบเบรก ABS มีให้นะครับผม
เพชร
แผ่นเพจนะครับนี่ต้นปีเลย มกราปี22นะครับผ่านตรงรุ่น
มาได้ครับได้อะไรอีก
ได้โลทอง
นี่โลโทนะครับ
คันนี้ก็คือเคยรีวิวแล้วแหละแต่ว่าวันนี้ก็คือจะมาจัดโปรโมชั่นให้เฉยๆนะครับนี่แล้วก็ได้ล้อแม็กทองนะครับ RPF1
แล้วก็ยางเลนโต้ด้วย
ใช่ยางใหม่นะแม็กใหม่ยางใหม่จัดให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงมุมกระจกแต่ว่าในรุ่น Entry เนี่ยกระจกยังเป็นพลาสติกสีดำอยู่นะถ้าเป็นรุ่นมิดมันถึงจะเป็นงานโครเมียมนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆตัวรถกัน นี่ ครับ
โป่งล้อใหญ่ยัง
ซุ้มล้อใหญ่แล้วนะ Z Edition รุ่นนี้ก็คือโป่งล้อใหญ่หมดแล้ว แต่ว่าคือเรื่องของ ซีรีส์ยางดีกว่าซีรีส์ยางยี่ห้อยางยี่ห้อยางรุ่นนี้มันยางมันจะแบบดึงแก้มตุยๆหน่อย นะครับมันก็เลยเหมือนยื่นแต่ว่าถ้าดูตามเหลี่ยมองศาสายตาของเราอะ ไม่ยื่นแน่นอนนะครับ นี่ด้านท้ายนี่ท่อเดิมๆนะแล้วก็มีเป็นเหล็กคาดท้ายงานไทเทเนียม ให้1ชิ้นนะครับ ไฟท้ายก็สวยนะไม่แตกไม่บินไม่ร้าวครับแล้วก็นี่ ช่วงล่างเดี๋ยวดูช่วงล่างด้านนี้กันนิดนึงนะครับ ท่อเธอเงาๆเลยนะ รถเดิมจริงคันนี้ ไมล์แค่ 40,000 โลนะครับรถปี 2022นี่ครับแคปเปิดกว้างๆนะครับผมแล้วก็พอเป็นรุ่นใหม่ใน22เนี้ยรางเบาะเขาไม่เป็นสนิมแล้วนะ
อืม
<coughs> ขอไปครับถ้ารุ่นก่อนเนี่ยก็คือรางเบาะมันชอบเป็นสนิมมันเป็นเองนะ ลูกค้าทุกท่านไม่ใช่ว่ารถไปจมน้ำไปอะไรมานะส่วนมากมันจะเป็น นะครับนี่เลขไมล์แค่ 40,000 กิโล แล้วก็นี่ครับรีโมทกุญแจ
เนี่ย
ดอกรีโมท2ดอกดอกธรรมดาดอกหนึ่งอุ้ยรหัสกุญแจ เห็นไม่ได้ขอไปครับ
อ่ะนี่
นี่ครับ
ระบบไฟฟ้า
เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วก็กระจกมองข้างนั่นคือปรับเลนไฟฟ้านะแต่ว่าพับอะยังพับมืออยู่นะครับ
อ่า
อ่ะโอเค วนดูอีกสักรอบไหม
ได้ครับ
อ่ะได้เลย ก็ท่านใดที่สนใจนะครับผมก็สามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงครับได้ที่ KR Smart Car สำนักงานใหญ่ของเราเนี่ย ตั้งอยู่เขตอำเภอเมืองนครปฐมนะครับ อยู่เส้นถนนมาลัยแมนครับ ช่วงหลักกิโลเมตรที่ 14 อยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปชลบุรีนะครับคันนี้คุณลูกค้าก็จะได้รถเดิมๆ สวยๆ 1 คันนะครับ ได้ล้อแม็กแฟชั่นเลยเรียบร้อยนะลูกกระบะแม็กเลเนอร์ของใหม่นะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวแล้วเรียบร้อย แล้วก็มีเป็น เหล็กคัดท้าย ไม่ใช่สิเขาเรียกว่าเหล็กแทนกันชนอ่ะเป็นงานไดไทเทเนียมแบบนี้นะครับล้อๆเลย
ไม่บังป้ายทะเบียนนะ ไม่โดนตำรวจจับด้วย
ไม่บังแล้วก็เหยียบขึ้นเหยียบลงได้นะครับ นี่นะแข็งแรง นะครับ
ทนทาน
ใช่อ่ะก็สำหรับคนนี้นะครับ ซื้อเงินสดเราก็ไม่บวกแวตเพิ่ม ซื้อเงินผ่อนก็คือฟรีให้ทุกค่าดำเนินการเหมือนเดิมนะครับอ่ะก็ฝากกันไว้ด้วยครับ กับ Toyota Hilux Revo 2.4 NT ครับ ปี 2022 เลขไมล์แค่40,000โลเท่านั้นเองนะครับผมกับราคาสุดพิเศษครับวันนี้เหลือเพียงแค่ 429,000 บาทเท่านั้นครับผมชื่นชอบนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับ หรือว่าสนใจก็โทรเข้ามาได้ที่ KR Smart Car ครับ หรือแอดไลน์มาได้ที่ @KR Smart Car ได้เลยครับผม สวัสดีครับ